เรียนอาจารย์ประจำวิชาและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน พวกเรากลุ่ม Away ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ หนึ่ง อวิรุธเสมอภาค สอง ภักศิลาแดงไทยสงฆ์และวนิสาย่ำสน้อย พวกเรากลุ่ม Away วันนี้จะมานำเสนอบทความเรื่องการประกันราคาข้าวและการจำนำราคาข้าว เนื่องจากข้าวไทยเป็นสินค้าเกษตรที่มีความสำคัญมากและเป็นสินค้าที่ออกตามฤดูกาลจึงทำให้มีจำนวนมากและมีราคาถูกลง รัฐบาลจึงได้เข้ามาพยุงราคาสินค้าด้วยการรับจำนำข้าวและและการประกันราคาข้าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีราคาข้าวที่สูงขึ้น และเพื่อลดภาวะงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกร
ทุกสำหรับทุกรัฐบาลจะมีนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรในการพยุงราคาข้าว เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศของเกษตรกรรม มีเกษตรกรประมาณ สี่ ล้านคนโดยประมาณ มีนโยบายหลักๆอยู่ สอง นโยบายคือ หนึ่ง การจำนำข้าว เป็นการรับซื้อข้าวจากเกษตรกรโดยตรง และเมื่อราคาข้าวสูงขึ้นรัฐบาลจึงนำข้าวออกจำหน่าย สอง การประกันราคาข้าว ซึ่งเป็นการชดเชยเงินให้กับเกษตรกรที่ขายข้าวได้ราคาต่ำ ซึ่งส่วนต่างขึ้นอยู่กับพื้นที่เพาะปลูกที่ลงทะเบียนไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองนโยบายเพื่อมุ่งเน้นช่วยเหลือเกษตรกรในระยะสั้น
จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างเกษตรกรที่ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภออุดม อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ประชากรกลุ่มเกษตรกรส่วนใหญ่จะชอบในโครงการการรับจำนำข้าว เพราะเนื่องจากการรับจำนำข้าว จะมีผลผลิตเท่าใดเราก็สามารถได้เงินเท่านั้นที่ผลิตมา แต่การประกันราคาข้าวเรามีที่ดินทำกินเท่าไหร่ก็เอาไปขึ้นเงินได้ ทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบ เพราะชาวชาวนาคนที่ทำกินที่มีที่ดินน้อยเป็นของตัวเองก็จะทำให้เช่าที่ดินของคนอื่นทำกินได้ยาก ทำให้เกิดการเสียเปรียบและส่วนต่างในส่วนนี้
ค่ะสำหรับกลุ่ม Away นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ชิบหาย